ฝันเป็นจริง งวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขเด่น เจ็ด หก เลขชุดสองตัว เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด นิตยสารเงินล้าน งวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขเด่น เจ็ด สอง สาม เน้นสามกับสอง เลขชุดสองตัว สามสี่ สามแปด สามห้า สามเก้า สองสี่ สองแปด สองห้า สองเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ในงวดวันที่สิบหกเมษายน เลขเด่นศูนย์เข้าหลักสิบบน เก้า เข้าหลักร้อยบน อาจารย์หนูงวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขเด่นบน สาม หก เลขชุดสามตัว แปดสามหนึ่ง ห้าสามสอง หนึ่งสามสี่ เก้าสามแปด ศูนย์สามเก้า ห้าหกหนึ่ง ศูนย์หกสอง เก้าหกสี่ ห้าหกแปด เลขชุดสองตัวบน สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามแปด สามเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกแปด ล่างให้เด่นศูนย์กับเก้า ชุดสองตัวล่าง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด ในงวดวันที่สิบหกเมษายน เลขชุดสองตัวบน หนึ่งเจ็ด เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง เจ็ดหนึ่ง